สองคลิปก่อนนี่เป็นฟืนเนาะ นะครับโอ้นะครับผมดูเปลวไฟออกมาแล้วนะครับผมแบบนี้คือถ้าเกิดเราเจอกรณีอย่างเงี้ยครับเราต้องหลีนะครับ ต้องหลีไฟได้แล้วนะครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะมา ทดลองหรือว่า test ระบบเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมัน พืชที่มันเหลือใช้มาลอง test ให้กับเพื่อนๆดูแต่ว่าตัวนั้นก็คือเป็น ฐานขา ที่กันมดนะครับเป็นกระเบื้องนะครับเราจะมา test ดูนะครับว่ามันจะทนความร้อนได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ test สุ่มเลยนะครับผมคิดว่าการเผาไหม้ของมันเนี่ยมันก็เกิดมาจากความร้อน พอเราจะมาทำอย่างเงี้ยมันจะทนความร้อนได้ไหมเดี๋ยวก็ ดูการทำงานนะครับตอนนี้เปลวไฟกำลังแรงเลย นะครับแรง นู่นนะครับแล้วก็เนี้ยหม้อนะครับหม้อกระทะถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวกั้นตัวเนี้ยมันจะสมบูรณ์แบบมากๆนะครับคือควันเนี่ยนิ่งเลยนะครับแทบจะไม่มีเลย นะครับตอนนี้นะครับผม ดูนะครับกำลังไฟ นะครับถือว่าให้ไฟกำลังสูงมากเลยนะครับ นี่คือการใส่ น้ำมันพืชนะครับ ไฟจากน้ำมันพืชก็ถือว่าแรง แรงเลยนะครับใช้ได้นะครับสองคลิปก่อนนี่เป็นฟืนเนาะ นะครับโอ้นะครับผมดูเปลวไฟออกมาแล้วนะครับผมแบบนี้คือถ้าเกิดเราเจอกรณีอย่างเงี้ยครับเราต้องหลีนะครับ ต้องหลีไฟได้แล้วนะครับผม แล้วนะครับเดินเครื่องเบาๆนิดเดียวเองนะครับผม นี่ครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับอยากให้เพื่อนๆไปทำกันคือเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อม นะครับไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องออกนะครับผมไม่ต้องมีขั้นตอนแค่เรามีหม้อนึ่งแล้วก็ใจที่กล้าที่จะทำมันขึ้นมานะครับผมมันไม่มีอะไรมากมีหม้อนึ่งเจาะรูนะครับเจาะรู3แถวแล้วก็มีรูทางเข้านะครับที่ท่อมันเข้าไป นะครับโอ้โหไฟครับผมเห็นไหมเนี่ยนะครับถึงไฟมันจะขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มาโดนที่ขอบหม้อนะครับขอบหม้อภายในหม้อไม่ดำคนที่ใช้งานเขาก็ใช้งานสะดวกเต็มใจที่จะใช้นะครับ มันจะมี1ก็คือหม้อ2ก็คือเหล็กนะครับเหล็ก4หุ่นยาว1ฟุต เกลียวนอกต่อก็คือข้องอ45องศานะครับต่อ PVC ก็คือ ต่อตรงนะครับต่อตรงเกลียวในค่อยขันเข้าจากนั้นก็จะเป็นข้อต่อที่จะไป แยกเข้าเป็นสาย ไอ้ตัวนั้นก็คือเป็นสายสำหรับเข้ามา PE 20 มิลนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับแยกต่างหากนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเดินระบบมาแล้วก็มาหาตัว ปั๊มลมหรือว่าไดโวนะครับผม นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว หรี่ตัวเร่งไฟตอนนี้พอมันปิดนะครับพอมันปิด แล้วก็เดินนิดเดียวนะครับผมเดินนิดเดียวระบบนะครับผม ดูนะครับผมดูไฟนะครับผมเพราะฉะนั้นดีนะครับการป้องกันทำให้หม้อนึ่งอ่ะไม่ดำ นะครับผม ถ้าเกิดมันขึ้นมาก็เพียงแต่ว่าก็คือเล็กน้อยมากๆนะครับผม แต่ดูประสิทธิภาพนะครับใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหรือว่าสงสัยก็สามารถทักเข้ามาทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ได้นะครับผมเดี๋ยวให้คำแนะนำครับ